ฝันเห็นดอกบัวหลวงคำทำนาย คุณจะมีโชคอยู่ทางทิศตะวันออก มาจากคนผิวสองสี คุณจะมีชีวิตที่ราบเรียบ และจะมีความสุขอย่างต่อเนื่อง และคุณอยู่ในช่วงเวลาของความลุ่มหลง รักสนุกพบปะสังสรรค์เฮฮา ดวงความรัก คนโสดมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆ ความรักของคุณมักจะมาในรูปแบบความเห็นใจซะมากกว่า แต่คุณก็ควรดูด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความรักหรือความสงสารกันแน่ จะมีเรื่องที่เสี่ยงกับปัญหาชู้สาวรักสามเศร้าหรือการเปลี่ยนคนรัก ดวงการงานการเงิน เรื่องงานอาจจะมีเรื่องให้ต้องคอยแก้ปัญหาอยู่บ่อยๆไม่จบไม่สิ้น การทำงานร่วมกับพรรคพวกต้องใช้สติกับมิตรภาพให้มากเป็นพิเศษ และงานจะลุล่วงผ่านพ้นไปด้วยดี การเงินอาจต้องลำบากใจจากการขอหยิบขอยืมอยู่บ้าง แต่ก็จะได้ความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทต่างเพศเป็นอย่างดี เลขเด็ดเลขมงคล 31 93 364 792 546